Windows รุ่นไหนดีที่สุดและอันดับหนึ่งคือ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ OCZ Tech Brief วันนี้มีเรื่องสนุกๆจากโลก Windows ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์ร่วมแน่นอน เพราะเป็นการจัดอันดับ Windows ที่ดีที่สุดตลอดกาลจากสื่อเทคโนโลยีชื่อดัง Digital Trends และผลโหวตครั้งนี้มีทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งดราม่าเบาๆ เอาละครับ มาดูกันว่าใครจะได้แชมป์อันดับ 1 Windows 7 ราชันตลอดกาลแทบจะไม่มีใครค้าน Windows 7 ถูกจัดเป็น Windows ที่ประสบการณ์ดีที่สุด เพราะมันเร็ว เสถียร ใช้ง่าย และที่สำคัญไม่ยัดเยียดฟีเจอร์ ไม่บังคับให้ใช้บัญชีออนไลน์ แถมยังรองรับทั้งเครื่องใหม่และเครื่องเก่าได้อย่างยอดเยี่ยม จนหลายคนยึดใช้ยาวเป็น 10 ปีแบบไม่มีเปลี่ยน อันดับ 2 Windows XP ผู้กู้วิกฤต หลังจาก Windows Me ล่มไม่เป็นท่า XP จึงกลายเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ มีทั้งเสถียรภาพที่ดี ใช้งานง่ายและเร็ว จนตอนนี้ยังมีบางระบบธุรกิจที่ต้องใช้ XP อยู่นานขนาดนั้นเลยนะครับ อันดับ 3 Windows 10 จากร้ายกลายเป็นดี ช่วงเปิดตัวอาจเจอเสียงบ่นเพียบ ทั้งบั๊กทั้งปัญหาบังคับอัปเดต แต่พอ Microsoft ปรับปรุงต่อเนื่องหลายปี Windows 10 ก็กลายเป็นรุ่นที่คนไว้ใจที่สุด และทุกวันนี้ยังครองส่วนแบ่งผู้ใช้เยอะมาก อันดับ 4-7 ตำนานยุคคลาสสิก Windows 3.1 ได้ที่ 4 จุดเริ่มต้นที่หลายคนจำได้ Windows 11 อยู่ที่ 5 แบบงงๆ เพราะโดนด่าบ่อยเรื่องฟีเจอร์ยัดเยียด Windows 98 อันดับ 6 เสถียรกว่า Windows 95 อย่างชัดเจน Windows 95 อันดับ 7 รุ่นที่ให้โลกได้รู้จักปุ่ม Start เป็นครั้งแรก อันดับ 8-10 รุ่นทดลองและรุ่นพลาด Windows 2 อันดับ 8 ฟีเจอร์เริ่มเข้าที่แต่ยังไม่สมบูรณ์ Windows 1 อันดับ 9 จุดเริ่มต้นของทั้งหมด แต่ใช้งานจริงได้ไม่มาก Windows Vista อันดับ 10 มาพร้อมกับความหรูหราและความหน่วงจนเป็นตำนาน อันดับ 11 Windows 8 ผลงานรีบทำจนไม่นิ่ง ยุคเร่งทำระบบสำหรับแท็บเล็ตเลยออกมาเป็น Windows 8 ที่ UI ไม่ชิน ใช้ยาก แม้พยายามแก้ด้วย Windows 8.1 แต่ก็ไม่ทันแล้ว อันดับสุดท้าย Windows Me แพ้แบบนอนมา ยืนยันตำแหน่งห่วยเทพของชาว Windows เพราะทั้งไม่เสถียรเข้าถึง DOS ไม่ได้เต็มที่ และไม่ยืดหยุ่นเหมือน XP จนมีอายุบนโลกเพียงปีเดียวก่อนถูก XP กลืนหายไปตลอดกาลและนี่คือการจัดอันดับ Windows ทั้ง 12 รุ่นครับ แล้วคุณล่ะครับใช้ Windows รุ่นไหนครั้งแรก และคิดว่า Windows 11 ควรอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ มาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่กับ OCZ Tech Brief ในตอนหน้า สวัสดีครับ